หวัดดีวัยรุ่นทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม carparking ครับทุกคน ในวันนี้ผมมีคอนเทนต์หนึ่งที่ผมคิดว่าผมยังไม่เคยทำนะครับผมคือในวันนี้เนี่ย ผมจะพาทุกคนเอาเจ้ารถที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมนั่นก็คือ mclaren P1 ครับ เอาไปขายในเซิร์ฟเวอร์ราคา 1 บาทครับทุกคนทุกคนฟังไม่ผิดหรอกนะครับ ผมจะเอารถคันนี้เนี่ยที่ผมแต่งไว้เนี่ยไปขายในราคา 1 บาท ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ดูอยู่ในขณะนี้คงจะมีแบบว่าเอ้ยอยากได้ใช่ไหมแต่ใครที่อยากได้รถผมเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าผมยังมีอีกเพียบเลยนะครับ ทุกคนทุกคนไม่ต้องเสียดายรถคันนี้นะฮะคือรถคันนี้เนี่ยเอาจริง ๆ นะ ที่ผมมาทำรถคันนี้ แล้วก็จะมาขายในราคา 1 บาท ก็เพราะว่าเอาพูดตามตรงเลยแล้วกัน เพราะว่าวันนี้ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีนะครับ ตอนแรกผมก็กะว่าจะไม่มาทำแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้กะว่าจะพักผ่อนสักหน่อย แต่คือแบบมันรู้สึกแบบว่า ไม่ได้ลงคลิปทุกวัน มันรู้สึกหงุดหงิดนะครับ เพราะว่าปกติแล้วช่องเรานี่ลงคลิปเกือบทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าผมจะเอารถคันนี้มาขายในราคา 1 บาทแล้วกันสำหรับวันนี้ รถคันนี้นะครับผมก็จะแต่งมาลายเป็นลายของเขาเรียกว่าอันนี้เป็นลายอะไรไม่รู้แต่เขาเรียกว่า rainbow ใช่ไหมและคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวสักเท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะว่า ผมวันนี้เนี่ยคือไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีก็คือแบบมานิดนึงก็ยังดีอ่ะดีกว่าไม่มานะครับผมสำหรับรถคันนี้แรงม้าจะอยู่ที่ 1,695 แรงม้าเดี๋ยวผมกดออกไปให้ทุกคนดูเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูเซตจูนด้วยนะฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนเอาไปลองวิ่งทางยาวดูด้วยว่าเซตจูนนี้มันวิ่งได้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับผมตามที่ทุกคนเห็นเลยครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนรู้สึกว่าแรงม้านี่มันจะขยับนะครับโอเค ทุกคนครับตอนนี้ก็ทุกคนเห็นแรงม้าแล้วใช่ไหมครับแรงม้ารถเจ้ารถคันนี้จะอยู่ที่ 1,695 แรงม้า รอบจะอยู่ที่ 7,000 รอบ แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 2,254 นิวตันเมตรนะครับผมยางนี่จะใส่เป็นยางของทัวริงนะครับก็ไม่บรรยายสรรพคุณอะไรมากมายนี่จะเป็นในส่วนของเกียร์บล็อก <laughs> แล้วถามว่าทำไมพี่ต้องปรับ เกียร์ให้มันแบบโอ้โห หลายคนอาจจะแปลกใจนะครับผมทำไมปรับเกียร์แบบนี้ก็คือเกียร์สูตรแบบนี้มันเอาไว้แบบวิ่งทางยาวครับผมแต่มันก็อาจจะไม่ได้ดีแบบ เลิศเลออะไรมากมายหรอกนะครับทุกคน ผมก็จูนไปมั่วๆงั้นแหละโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเอารถคันนี้ไปขายในราคา 1 บาท แต่ก่อนที่เราจะเอาไปขายเราต้องเอาไปลองวิ่งดูสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับทุกคนว่ามันจะวิ่งได้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะไปวิ่งให้ทุกคนดูสักหน่อยเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปไม่ใช่อะไรหรอก นะครับเดี๋ยวเราจะไปในด่านออนไลน์ด่านไฮเวย์ฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกมากแล้วนะครับทุกคนมีคนออนไลน์อยู่ที่ 683 คนแค่นี้เองมาครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ในด่านออนไลน์เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนมุมกล้องใหม่ดิเนี่ยผมชอบมุมกล้องอันนี้มากกว่า มันดูแบบว่า เขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันใกล้อ่ะมันใกล้แล้วแบบมันสมจริงอ่ะผมชอบมุมกล้องแบบนี้นะ อันนี้คือเราวิ่งไปทางไหนเดี๋ยวขออนุญาตดูสักอ๋อเราจะวิ่งออกนอกเมือง ออกนอกเมืองด่านไฮเวย์ เราจะวิ่งเข้ามาอีกรอบนึงนี่จะเป็นความเร็วคร่าวๆที่เราเพิ่งออกตัวมาได้ประมาณแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวผมจะต้องหันหน้าวิ่งกลับ ผมคิดว่าน่ะไม่น่าจะถึงไม่ใช่ไม่ถึง10ไม่น่าจะเกิน600กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทุกคน คือถ้าใครที่ได้ไปเนี่ยรถคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเอาไปจูนใหม่แค่นั้นแหละ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่จูนรถเก่งนะครับก็ต้องขออภัยในส่วนตรงนี้ด้วย แล้วถามว่าลายนี่คือไม่มีลายจะแต่งแล้วหรือยังไงทำไมถึงแต่งลายแบบนี้มา ใช่ครับ <laughs> เอาจริงๆลายจะแต่งมีแต่คือวันนี้ไม่มีคอนเทนต์จะทำก็เลยจะเอารถมาขาย1บาทในพูดกันตามตรงเลยแบบไม่ได้ไปแบบข้อแม้ข้ออ้างอะไรเลย เพราะว่าแบบกลัวทุกคนจะคิดถึงถ้าผมไม่ลงคลิปไป1วันไง นะครับก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนที่อยากได้รถคันนี้หรือว่ารถอื่นๆที่ผมได้แต่งมาจากคลิปก่อนๆทุกคน รอ stream ผมได้เลย อาทิตย์หน้ามา stream แน่นอนไม่เกินวันอังคารพุธหรอกผมจะมา stream แน่นอนโอ้โห กระตุกหนักเลยจังหวะเมื่อกี้ โหลด map ไม่ทันครับคอมพิวเตอร์ผมมันก็ไม่ค่อยไหวแล้วว่ะทุกคนคือคอมพิวเตอร์ผม มันไม่ค่อยแรงละโอ้โหตอนนี้ทำความเร็วไปที่624กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อกี้ ถือว่าเอาเรื่องนะ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งแบบเปิดสูตร drift แบบมันจะวิ่งได้ไหมสำหรับ McLaren P1 อ่ะกล้องไม่ตรง ผมอยากรู้ว่า McLaren P1 เปิดใช้สูตร drift ขณะวิ่งได้หรือเปล่า ผมกลัวว่ามันจะปิวดิ อ่ะลองดู เราขับเองครับให้มันขับอัตโนมัติไม่ได้โอ้โหมุมกล้องนี่สั่นเลย ยังไม่เห็นถึงความต่างครับณจุดนี้ ผมจะปล่อยให้มันรันไปเรื่อยๆ570 580ขึ้น6เร็ว600เร็วมาก โอ้โห เว้ยเอาดันไป700ลูกพ่อดันไป700ไปเลยไป700กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยไป ถึงนะเนี่ยถึงนะเนี่ยถ้าเป็นเล่นถึงนะเนี่ย ดูจะ700แล้วจะ700แล้วโอ้โห โอ้โห โห วิ่ง700ถ้าเซ็ตมาดีๆแบบไม่ต้องใช้สูตร drift ผมคิดว่ามันน่าจะถึง700หรือเปล่าใครถึงบ้างคอมเมนต์บอกผมหน่อยแบบเอาเซ็ตจูนแบบธรรมดาเลยแบบไม่ต้องกดใช้สูตรอะไรทั้งสิ้นแบบวิ่งธรรมดาเนี่ยจูนแล้วก็มาวิ่งเนี่ย มันจะวิ่งได้ถึง700หรือเปล่าถ้าใครมีเซ็ตจูนดีๆก็มาเม้นบอกผมหน่อยเผื่อคราวหน้าผมแต่ง McLaren คันใหม่มาผมจะได้แบบว่าเอามาแบบปรับจูนเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่จูนรถในเกมนี้เก่งนะครับทุกคน โอเคครับผมสำหรับการวิ่งในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันใน ด่าน Desert นะครับผมด่านที่เราจะไปขายนะครับผมมาดูกันซิว่าใครจะโชคดีกันมาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในด่าน Desert แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะลองแบบว่าถามคนแถวๆนี้หน่อยว่ามีใครอยากได้หรือเปล่าสำหรับ McLaren P1 คันนี้สวัสดีครับ ไม่มีใครตอบผมเลยเฮ้ยเดี๋ยวเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะโอ้โหตกใจหมดนึกว่าราคา1 บาท <laughs> เดี๋ยวผมเอาจอดไว้นี่ก่อน
UFO อะ UFO แลกเปล่า UFO
เฮ้ยอะไร UFO UFO วะ <laughs>
UFO
เอาอีกแล้วรถ ล้ำยุคเนี่ย
แลกเปล่า
ล้อแบะเนี่ยมันจะเท่เกินไปละ โอ้โหมันทำยังไงวะผมเลยอยากทำจริงๆเลยรถลอยได้เนี่ย <laughs> เท่ๆโอ้โห คันนี้ยิ่งสุดเข้าไปใหญ่ดู <laughs> เครื่องยนต์ไม่มี เอาเข้าไปเริ่มไปหนักละเกมนี้ ครับผม ใส่กันนัวใส่กันนัวจังหวะนี้ ผู้เล่นออนไลน์ไม่หลับไม่นอนกันหรือไง
เฮ้ยแป๊บนึง UFO แอดเพื่อนไว้ก่อนเดี๋ยว
เออทุกคนครับผมเห็นแบบคนที่เข้ามาเล่นในห้องออนไลน์เนี่ยเขาพากันมากระโดดตรงจุดนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองโดดดูนี่มันโดดยังไง
ได้คันนี้แรก
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นได้จริงมันขึ้นได้จริงเอาคุณจูจะมาเต้นอะไรตรงนี้วะเนี่ยโอเคทุกคนเราขายรถ1 บาทกันเลยดีกว่านะครับมาดูกันซิว่าใครจะโชคดี ผมจะตั้งขายแม่งไกลๆเลยเดี๋ยวอันดับแรกเราก็ต้องแบบว่ามีการหลอกล่อเอาสักเท่าไหร่ดี5 ล้านไป
ขาย10 ล้านได้เปล่าขายหน่อย10
ถ้า
ล้าน
5 ล้านเราตั้งแบบประมาณแบบนาทีนึงไม่มีคนซื้อเราจะเปลี่ยนเป็น
ขาย10 ล้านได้เปล่าขาย
1 บาท
10 ล้าน
โอเค เอาผมจะลองดู5 ล้าน อันนี้ผมขายเล่นๆเฉยๆหน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน นี่ เอาเลยครับ mclaren P1 5 ล้านครับสนใจก็มาจับจองใช้ฉอยได้เลยสงสัยรถไม่เข้าตา แต่ลองรอสักครู่หนึ่ง โอ้โห
ลดให้เหลือ5 ล้าน
<laughs> รถไข่มันยกล้อมา
ลดเหลือ
เอาเลยครับ5 ล้านบาทครับ
50
สนใจไหมครับพี่ แล้วผมลดราคาให้อยากได้เท่าไหร่ครับ
UFO มาแล้ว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 
มีแล้วเหรอ
ได้ครับ
มาดูเฉย
พี่อยากได้ราคาเท่าไหร่ครับผมขายให้เลยบอกราคามาเลยเดี๋ยวผมขายให้
ๆคนซื้อแล้ว
มีคนซื้อแล้วโอ้โห มีคนซื้อไปแล้วครับโอ้โหโทษทีโทษที
กันแล้วมีคนซื้อแล้ว
คนซื้อแล้วโอ้โหขอบคุณมาก
50 ล้าน 50 ล้าน
โอเคมา50 ล้าน
50 ล้าน50 ล้าน
ขายไปแล้วเข้าใจไหม
ตอนแรกผมว่าจะขายจากสัก10 บาทอะไรอย่างเงี้ยไงคือคนมาซื้อก่อน
50 ล้าน ขาย50 ล้านขาย50 ล้าน
เอาจริงหรือเปล่าเอาจริงหรือเปล่า รถตำรวจสวยมากเลยเชฟโรเลตโควิด <laughs> ว่าแต่มามุงอะไรกันครับเนี่ย อ๋อ โอ้คนที่ชื่ออะไรได้รถผมไปไม่มีชื่อครับเป็น player 129ครับ โอ้รู้สึกว่า <laughs> วุ่นวายซะเหลือเกิน โอ้ตำรวจสวยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
ขายให้หน่อย50 ล้านคุณบอกว่าคุณจะขายคุณจะขาย
นี้
อะไรเนี่ยคุณจะขายอะไรเนี่ยผมขายไปแล้วครับผมขายไปแล้ว
50 ล้านไง
เอางั้นคุณก็ขายคืนมาให้ผมเดี๋ยวผมจะตั้งราคาให้ใหม่
50 ล้านไงก็
คุณขายคืนมาให้ผมได้ไหมเดี๋ยวผมจะตั้งราคาใหม่
1 บาทได้เปล่าอ่ะ50 ล้านตรงเนี้ย
ได้ เอาเท่าไหร่ดีนะ50 ล้านใช่ไหม
ตอนแรกกดซื้อทันแต่ไม่รู้ว่ารถคันไหน
เอา 50 ล้านใช่ไหมเดี๋ยวผมจะตั้งราคาให้โอเคแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งรถมันขับไม่ได้มันเป็นอะไรไม่รู้โอเค50 ล้านใช่เปล่า เอาทำไมมันตั้งราคา ทำไมมันตั้งราคาไม่ได้อะ เอาแล้วผมกดซื้อรถใครเมื่อกี้ โอ้ย <laughs> รู้สึกว่าดึกดื่นขนาดนี้วุ่นวายซะเหลือเกิน ผมขายไปแล้วครับผมขายไปแล้ว ใครเป็นไปแอดเพื่อนวะเนี่ย
พี่ทำไมเสียงพี่เหมือนคนดังจังอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยบ้านะ
เฮ้ยพี่ตัวจริงด้วย
เจ้าของเดี๋ยวที่ผมขับอยู่ เจ้าของ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ผมแค่ตั้งชื่อเลียนแบบเขามาเฉยๆ
พี่เชี่ยผมเจอคนดัง
ใครเป็นเจ้าของคันนี้ครับใครเป็นเจ้าของรถคันนี้ครับ
<laughs> มีคนรู้จักผมป่ะ
ขายให้ผม50ได้เปล่า
เอ้ยไปเจอคนโด่งคนดังอะไรล่ะผมไม่ใช่คนนั้น
ขายให้ผม50 ล้านได้เปล่า
อะไรเนี่ยอันนี้ก็ขาย50 ล้านอย่างเดียวเลยเนี่ย
ขายให้ผมหน่อย50 ล้าน
รู้สึกว่าวุ่นวายเหลือเกิน โอเคครับทุกคนงั้น
คนดังจริงๆด้วย
ผมไปละผมไปละผมไปละ ผมไปละผมไปละ
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งไปพี่
<laughs> อ๋อทุกคนครับที่ผมกดซื้อ2ล้านมาเมื่อกี้ผมก็เรียกว่า เขาเอารถคันเดิมมาขายให้ผมแต่ที่ไหนได้เป็น GT86 คันนี้ก็ตอนแรกว่าจะขายราคา1บาทนะครับทุกคนแต่ผมลองตั้งราคา5ล้านเล่นๆแต่ดันมีคนมาซื้อจริงขอโทษขออภัยทุกคนจริงๆด้วยนะครับนะก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้กดแชร์ได้ยิ่งดีอ่ะแชร์ไปที่หน้า Facebook เลยก็ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามกันได้เลยเดี๋ยวผมจะมา live stream ในวันจันทร์อังคารหน้านะครับผมไม่อังคารก็พุธอะเดี๋ยวผมจะมา live stream แจกรถที่ผมมีใน ID นะครับเอาสักประมาณ 2-3 คันพอ <laughs> ขายหมดเนี่ยไม่มีรถแบบรถของตัวเองไม่มีเลยโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ